สบายดีพี่น้องป้องปายเนาะ มื้อนี้มาเจอกับช่องตามใจสะแตกเนาะพี่น้อง มากินจุเด้อ ซอยจุเด้อพี่น้อง นี่นี่ตับตับตับเด้อพี่น้อง แล้วก็มีซี้นเด้อ ก็คู่สามสิบ สามสิบกีบกีบเนาะ สามสิบลืมนี่แหละ มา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 พี่น้อง จวดนำกันจวดนำกัน มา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  เอาไว้นี่ก็ได้ มามามามื้อนี้มื้ออ้ายสองคนมาเนาะ ว่าจะมากินซอยจุนะมันตามใจสะแตกว่าซั่นเห็นเอาลงคลิปโอ้ยเป็นตากินว่าซั่นเด้โอ้มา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  มามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ่ะสบายดีสบายดี โอ
มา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 
้
อ๋อมามามา นี่
มามามา
เอาเป็น เป็นลูกเต่าเลยเนาะอุ้ยอันนี้
มาเข้ามาขอคำแหละ <coughs> จะมีเนาะ
มามามา
เบิ่งเนาะเพิ่นซื้อหยังมาแน่นอนี่เนาะเบิ่งโดนโอ้โห เด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อขอกินตังก่อนเด้อ
โอ้อันนี้ต้มแล้วเหรอ
ต้มแล้วต้มแล้ว
โอ้ ครับหำนี่ยังก็หำ
หำงัว หำงัวหำแบ้เนาะ โอ้
บ่แม่นไข่หำไข่หำ แม่นบ่
ไข่หำไข่หำไข่หำ
ไข่หำ มา อย่ามาอย่ามา โอ้ย
ไปนั่งข้างมันบ่ มันจึงเสียนั่นบ่
ไข่หำไข่หำ
อืม นั่งข้างนั้นมันมันจึงเงิน มีไก่ตอนเด้ เออ
ตัวนั้นฮอตค่าได้นี่ป่ะ
แม่นอะไรแม่นอะไรแม่นอะไรบ่ ไก่นั่นไว้ เฮียกินข้าวก่อน
อ๋อกินกินเข้าไป โอ้อันนี้มันมันมันแบบนั้นเนาะ
เข้ามาก่อน มึงถอยมา
อืม เอา มาซอยชิ้นเด้อ
อืม
มา
อะไรเด้อ
เอาแจ่ว อืม เช็ดเป็นลูกเต๋าให้เด้อ ลูกเต๋าเนาะ
แม่นแล้ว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  <coughs> ตรงนั้นอะไร
โอ้
โอ้เป็นลมเลย อันนี้ การเดียวกันอันนี้เด้อเด้อเด้อ
มา เอาเลย เอาแจ่วให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้แจ่วขมๆพี่น้องเนาะแจ่วขมๆ มามา จัดเลยจัดเลย
เด้อ แค่ครับเสือนี่สิได้พันก่อน
อืม
พันเนาะเป็นอะไรเนาะ
นี่ เอา
กินเป็นแต่แซ่บบ่เนี่ย
ลงไป จวดเด้อพี่น้อง อืม
เนาะเนาะเนาะ
อืม
เอาเอาเอานี่เพิ่น
อืม
โอ้โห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  เอา เอา
อืมกว่า
โอ้ ตัวใหญ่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 
บ่ใส่บ่บีนี่
บ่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 
อืมคักแหละ อืม มาลองตัวนี้ลองดูเนาะเป็นจังได ครั้งแรกเลยนี่กิน
อืม เป็นจังได
ครับ เข้าอยู่บ่ อืม เอาคำยังไงแหละ
โอ้ แซ่บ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 
เอาสิเลย
นั่นเลยบ่
อืมอืม อันนี้
อันนี้มันมันไข่หำเด้อเพิ่นว่าน่ะ ไข่หำงัวเพิ่นว่า
อืม อืม แต่ง อืม โอ้กินตำหลาย พันเลย พันเนาะพี่น้อง โอ้ อืม
อันนี้กินได้บ่มากอันนี้นะ
ได้
เอ้าที่เบิ่งรูปเป็นได้แบบ
อืม
มะเขือฝรั่ง
มะเขือฝรั่งบ่นี่
อืม ประมาณนั้นแหละนี่คือครั้งแรกเลยนี่
เอาใช้จำนวนแม่
อืม พอดีเมียน เอฟ ซี ซื้อให้กินได้นี่
อืม แม่นบ่
<laughs> เจ้าเลยเนาะ เอฟ ซี เนาะ
อืม
อ่ะ นี่ เอาเด้อ ลองมึง อืม โอ้เผ็ดคักแท้
อืม มาเด้มาเด้ อืม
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 เป็นยังไง อันบ่ บ่แม่นมาเล่นนี่ เป็นเพชรใหญ่
แม่นะมันเป็นไง
อืม
เป็นไงบ่เนี่ย
แม่นละ
ลองลองดู เด้อลองเด้อ ลองเฮ็ดนี่เบิ่งเด้อ
จะเป็นหวานๆเด้
เห็นบ่
อืม
มีกลิ่นหอมเผ็ดเนาะ
อืม
แต่มันออกหวานๆมันบ่เผ็ดเนาะ
อืม
อืม อืม
แกนก็คือแกนเผ็ดเนาะ
นั่นแหละ
โอ้ซอยเป็นลูกเต๋านี่แซ่บกว่าเนาะ
แซ่บอยู่ตัวนี้
บ่คักกว่า ซอยเป็นลูกเต๋านี่คักกว่า อ้าบ่ได้ทันเอาอันขาข้าวมานะเนาะ <laughs>
อืม
มีได้อยู่เฮือน
แล่นไป เดี๋ยว
เอาเดินแล้ว ว่าตอนตั้งกล้อง
นี่คือบูบาเนี่ย เอ้าผมพอละไทย คิว อาร์ เข้ามา อันนี้เจียวอันนี้ผมก่อน
อืม
มันสดเลย ถ้าบ่มักมันหยังก็ตัดออกเลยติ
ฮะ บ่เป็นหยัง เอาอันนั้นไปรดแบบธรรมชาติเฮาเด้ เออมา นี่ โอ้มื้อนี้ ตับบานเนาะมื้อนี้เนาะบานจ่วยๆอ่ะ อืม อืม
โอ้ ตอนมันแซ่บเลยนะ ตอนมันง่ายเว้ย อืม
อันนี้ต้มไส้บ่
อืม
ไส้อ่อนว่ะ
ต้มจะเข้าไป
โอ้จีกสิแล้วเนาะพี่น้องป้าโธ่เป็นอิหยังก็เขาเรียกงี้นี่
แผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย
ผ้าผ้า ผ้าขี้นิ้วอ่ะ
ผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วห่อทองเขาว่า
ผ้าขี้นิ้ว โอ
อืม้ จะกี่ห่อทองจะกี่ห่ออย่าง
เอามา เอาให้ข่อยห่อให้บ่
โอ้ลงเลย อืมเดี๋ยวละ
ฮะเอาแขกรับเชิญมาก็ต้องห่อให้บ่ได้แม่นหว่า
อืมแม่นแหละ
เนาะ
จัดให้อ้ายมันจักบาทเนี่ยจัดให้อ้ายมันจักบาทเนี่ย
เออเอาเอานี่นี่นี่แบบนี้เด้อ อืมเอาเอาอันนี้ใส่น้ำนี่เห็นบ่ ไหลแล้วเห็นว่าเอาเอา เอา เจ้าเอาอยู่บ่ ฮะ
เอาเอาเอา
เอาว่ะ
สวด
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกก่อนติเอานี่
แม่นแหละใช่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 
ใส่ป่ะ
เออใช่เออเปรี้ยวเปรี้ยว้
โอ คักคักเอายังใส่ได้นี่
ใช่ใช่เออนั่นแหละ
เออ ยังใส่เลย
ช่วยเพิ่นเพิ่นก่อนนะเอา
อืม
ได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยเอาเอา
โอ้เพิ่นเฮ็ดให้เนาะเพิ่นว่าเพิ่นน่ะ
อืม โอ้โห
ยั่วๆเลยเขาเพิ่นว่า แบบว่าเต็มปากเต็มคำขนาดนะ โอ้
โอ้ยอันนี้ไข่หำมันบ่นี่ อืม
อืม
ปะ มันหลายใช่ปะ
ไป มันหนาวเทียมไป อืม มันยังบ่มาครึ่ง
อืม ดีบ่ได้ใส่เลยเนาะ
อืม ถึงมาแล้วมันละ
มันคมดีขนาดเลยอหย่าง
แก้วมันก็เข้าทางอยู่นี่
ใช่ปะ
อืม
มาเข้าเอาอยู่บ่โดะ
หยัง
มันต้องจังซี่แหละธรรมดานะ ต้องจังซี่แหละ เอ้
อืม
เนาะ วดเลย
อืม สี่นาทีละ ก็บอก ถ่ายไปเลย
ถ่ายไปเลยก็ได้ นะตัดออก แม่นบ่
ได้แล้ว เอา เอา สำหรับคลิปนี้ก็ กินซอยจุเนาะพี่น้องซอยจุเนาะ มีไอายเพิ่นมาเล่นนำเนาะ อ๋อสบายดีเนาะ